เออ เออเห็นไหมโยมเอ้ย จะสร้างศาลาการประเรียนจะสร้างอะไรก็ช่างเถอะ ไม่ต้องไปรบกวนญาติโยมหรอกนี่คนละไม้คนละมือนี่แป๊บเดียวเสร็จแล้ว โอ้ มีความว้าย
ทำไมครับอาจารย์
โอ้ย ขวัญเอ้ยอยู่ห้องแอร์
<laughs> ทำไมอ่ะ
ชิบหายมานั่งซะเหงาใช่กู มามานี่ลูกมานี่เอ
มาใกล้ๆอาจารย์เขา
อ มาจากไหนอะลูกเอ้ย
อันมาจากหนองบัวลำพูค่ะ
มาจากหนองบัวลำพูแล้วมาหาอาจารย์ทำไมลูก
อันคือว่าอันผัวหนูมันเป็นมีเมียเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อ้าว แล้วเราเป็นอะไรลูกเอ้ย
เป็นกระเทย
น้อยใจไหมลูกเกิดมาอย่างนี้ลูกเอ้ย
ค่ะ
อยากหน้าตาสวยไหมลูก
อยากสิคะอาจารย์
เอาละเชื่ออาจารย์รับรองลูกจะเกิดมาได้สวยผิดปกติลูกเอ้ย
ทำไงอาจารย์
พรุ่งนี้วันอะไรลูก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็วันพฤหัส
พรุ่ง วันครูลูกเอ้ยตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วลูกนะ
ค่ะ
อาบน้ำปะแป้งแต่งตัวดีๆลูกไปใส่บาตรพระ
ค่ะ
พอใส่บาตรพระเสร็จปั๊บเดินเข้าบ้านลูก หายใจลึกๆลูกเอ้ย
เออ
แล้วก็เอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟลูก ไปซะ เกิดใหม่ซะอีเหี้ย
อาจารย์ทำไมอาจารย์พูดหมาๆอย่างนี้
เอาอาจารย์
เหรอ
นั่นแหละไปเกิดใหม่ลูกเอ้ยเออเดี๋ยวเอาของดีอาจารย์ไปลูกเออมากันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยลูกเอ้ย เออเฮ้ยไอเสื้อขาวมึงอะไอเสื้อขาวอะลุกขึ้นดิเออบอกไอเสื้อเหลืองมาหากูที
อาจารย์ไม่ใช้ใกล้ๆก็ได้เรียกมันก็รู้
ถ้าใช้ไอเสื้อเหลืองเนี่ยเสื้อขาวไม่ทำงาน
โอ้
เจริญลูกเอ้ยเออมีโอ้ย แม่วายถึงกกศิลเลยลูก เออ หน้าตาหันให้ลูก เหมือนไข่ป้างกับเราเนี่ยฮะ อืมเจ้าชู้ระวังเป็นไข่ไข่โป่งนะลูก เออมามาจะเป่าเป่าหัวให้เออ เอเซเมกเสสมันละกะโตยเยเมกเสสมันละกะเตสมันละกะโตย มามาลงของให้เลยเออ
เอาอาจารย์ทำอะไรลูกศิษย์หนีหมดอ่ะ
สายตามันเหมือนจะสิ้นนับถือลูก เออญาติโยมมารอกันเยอะลูกเอ้ยบอกให้เข้ามาทีละคนนะลูก
อ่ะได้อาจารย์ได้
เดี๋ยวจะแย่งกันเออเออเออมามาใคร่
อาเชิญเลยครับทีละคนนะฮะที่มาหาอาจารย์นะครับ อย่าแย่งกันนะครับเชิญทีละคนครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
เข้ามาหาอาจารย์ทำไมไม่เอารองเท้าวางหน้ากุฏิเลยโยมเอ้ย
มาวัดทีไรหายทุกทีเลยอ่ะ
อ้าว
เมื่อวานนะสี่คู่เลย
หายเหรอลูก
เอาเข้ามา เต็มมัด
เออ ชื่ออะไรเราอะฮะ
อะไรนะ
นั่นนึกจะสิท่า <laughs> ชื่ออะไรเราอะ
ลำเพย
ลำเพย คุณคุณลำเพยที่เล่นฟ้าทลายโจรใช่ไหมลูก
อาจารย์ดูเหรอ
ที่ดูแล้วไม่ใช่นะลูกแต่ลูกสงสัยจะเป็นตำแยทลายซ่องอะลูก
ลำเพยฟ้าทลายโจร
โอ้มาทำไมลูกเอ้ย
คือว่าเนี่ย ท้องแรกไงอยากจะไม่ให้อาจารย์เป่าให้คลอดง่ายหน่อย
อ้าว แล้วไปทำไมถึงท้องได้ลูกไปโดนอะไรมาลูก อ้าว
ถามสักคิดนานเลยอาจารย์ก็อายนะ
เออ นี่ท้องแรก
ท้องแรก
กลัวจะคลอดยากอะลูก
กลัวคลอดยากอะดิ
ทำไมถึงกลัวว่าคลอดยากอะลูกฮะ
ของมันเล็ก
ขนาดไหนอะลูกเอ้ย
ไอ้กะอากะไม่ได้หรอก
ประมาณดูประมาณ
เท่าหน้าอาจารย์เลยล่ะ
เหมาะ อย่าโกหกนะสีกา ถ้าเท่าหน้าอาจารย์สีกาต้องเดินมาอย่างนี้แล้วล่ะ แล้วเยี่ยวทีไม่ออกเป็นท่อดับเพลิงเลยหรือไงเรา
อาจารย์นี่ก็ติดตลกเหมือนกันนะ
เออชอบเทพโพงามลูก
<laughs> ก็เห็นชาวบ้านเขาลือกันอาจารย์วัดเนี่ยติดตลก
เออ
เนี่ยอยากจะคลอดง่าย
เออท้องแรกไหม
ท้องแรก
อ้าว
ผัวก็ไม่มีผัวก็ทิ้ง
อ้าว ไปทำอีท่าไหนถึงผัวทิ้งอะลูกเอ้ยเพิ่งมีลูกคนแรกก็ทิ้งกันซะแล้วฮะ
ผู้ชายสมัยเนี่ยอาจารย์ไว้ใจไม่ได้หรอก พอทำท้องแล้วก็ทิ้งดูสิขอแค่เดือนละสามพันห้ามันก็ไม่ให้เป็นข่าวเป็นข่าว พูดแล้วอยากจะไปเดลีนิว
ไปหาพ่อไงไอ้สัตว์ อีสัตว์ เดี๋ยวมาเตะแม่งล่วงกุฏิเลยไอ้เหี้ย
อาจารย์สำรวมหน่อย เอ่อที่เขาพูดในเรื่องลูกอาจารย์ใช่ไหมครับ
เอา ไอ้เหี้ยนี่เน้นอีก เออลูกเอ้ยอ่ะ
ไม่นึกว่าจะหยอกแรงขนาดนี้
แล้วผัวเขาทิ้งที่ผัวเขาทิ้งนะเพราะว่าเขาเบื่อเราใช่ไหมลูกรู้ว่ายังไงลูก
สัญชาติผู้ชายระยำหมา
กูถามเนี่ยมึงก็ตอบให้ตรงประเด็นหน่อยสิลูกเอ้ย เดี๋ยวกูก็ว่าวกเรื่องสามพันห้าอีกหรอก
กี่จังหวัดทุกจังหวัดมีหมด
นะ
โอ้ไอ้กาม ไปแจกมาม่าทีลูกก็วิ่งมาขอตังค์
ลูกศิษย์เอ้ย
ครับอาจารย์
ปิดกุฏิข้าไอ้เหี้ยนี่เถอะ
ปล่อยเถอะอาจารย์เขาพูดเรื่องจริงก็ยอมรับไปเถอะ
เอา ไม่มีใครช่วยกูเลย อ้าวปิติเวช
ไปลำเพย
นึกมา อ้าวแล้วผัวที่ผัวทิ้งนะเพราะอะไรลูก
คือมันผัวมันหาว่าอีฉันน่ะเป็นคนกลางคืน
อ้าว แล้วเราก็ไม่ไม่ทำไมไม่เลิกงานกลางคืนแล้วลูกมาทำกลางวันเอาลูก
ก็เอาใจผัวไงเลิกทำงานกลางคืนมาทำงานกลางวัน
โอ้ก็
มันก็ยังจะเลิกจะตบจะตี
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นลูกทำงานอะไรลูกกลางวันนะฮะ
กะลี ดูที่เลิกกลางคืนมาทำกลางวันมันก็ว่า รับไม่ได้ไอ้ผู้ชายชั่ว
เออ มานี่ลูกมาใกล้แล้วก็ นี่ผัวคนแรกใช่ไหมลูกหรือว่าหลายคนแล้ว
ผัวหรือลูกคะ
ผัวนะลูก
คนแรกเลย
ดวงไม่ดีดวงไม่สมพงกันนะลูกเอ้ย
ไม่ได้กะจะได้หรอก
อ้าว
ไม่ได้ชอบกันด้วย
อ้าว
ต่างคนต่างเมาวิ่งชนกัน
มันถึงขนาดนั้นเลยลูก
ท้องเลยครับไปเลยค่ะ
เออแล้วรู้หรือเปล่าว่าผัวเราเราเกิดวันอะไรลูก
ผัวหนูอ่ะเกิดวันดุค่ะ
วันดุเหรอ
ค่ะ
เอ๊ะวันดุนี่คงจะเป็นวันอาทิตย์ที่ลูกฮะ
อุ้ยดุกว่าวันอาทิตย์อีกค่ะ
ดุกว่า
พูดแล้วขนลุก
ดุกว่าวันอาทิตย์ ก็คงจะเป็นวันฮาโลวีนใช่ไหมลูก
ฮาโลวีนว่าดุ วันของผัวหนูดุกว่าค่ะ
เกิดวันอะไรลูกเอ้ย
วันเฉลิม ดุจริงๆ
ลูกเอ้ย
อะไรคะหลวงพ่อ
เกิดวันอื่นเหอะ วันนี้ดุจริงๆนะลูก เดี๋ยวนี้เขาไม่ตบอะลูกเขาเขายิงนะ
ฮะ ก็จริงๆนี่คะอาจารย์วันเฉลิม
โอ้วันเฉลิมฉลองขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมลูก
เนี่ยหาคุกให้แล้ว
บ้านเขาอยู่อยู่บำรุงราษฎร์อะลูก
ที่ถ่ายรูปคู่กันลงพ่อกับลูก
อ้าว
มึงจะให้กูเคลียร์ไปถึงไหนไอ้สัส แล้ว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 
เออ อย่าไปยุ่งนั่งตรงนู้นลูกเออ กัน
คงจะยิงไม่ผิดตัวนะ
ไอ้ผิดไม่ผิดหรอกลูกกลัวลูกกระเด็นนะลูกนะ
ลูกหลงเลย
เออเอานี่จะมาเป่าให้คลอดง่ายใช่ไหมลูก
ค่ะ
กี่เดือนแล้วเนี่ย
อะไรคะ
กี่เดือนนะลูก
ลูกเหรอ
ติดคุกก็กี่เดือนลูก จะได้ไปเยี่ยมถูก
ท้องนี่ก็แปดเดือนใกล้จะคลอดแล้วค่ะ
โอ้มามามาเดี๋ยวเป่าให้ลูกเอ้ยเอ้ยแก่แล้วก็เส้นไม่ดีลูกเอ้ย เอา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 
ยังไงล่ะคะ
นอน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 หงายลูกนอนหงายลูกเอ้ย
โอ้ย
เออ
คนท้องเนี่ยมันก็ติดนะนะ
เออ
โอ้เดี๋ยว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 ค่ะ
อะไรอะลูก
อาจารย์คะ <laughs> ให้เป่าเด็กออกง่าย <laughs> เนี่ยอาจารย์จะเอาเข้านะเนี่ย
อาจารย์จะเป่าคาถาเข้าไปในตัวลูกเอ้ยให้ลูกคล้อดง่ายลูกเอ้ย
โอ เหรอ
อยู่ในศีลในสัตว์ไม่เคยคิดอย่างนั้นลูกเอ้ย มันเป็นภาพลวงตา
ไม่ได้คิดอะไร
ให้สวยปานนางฟ้าให้สวยปานนางวิมานเมฆ อาตมาหรืออาจารย์ก็ไม่สนใจลูก
โอ้ย
วัดกับอาตมาง่ายๆแล้วกันโยมเอ้ย
ยังไงอ่ะ
นักร้องที่กรุงธนเนี่ยคัดเอามาเลยลูกขาวๆให้สวยนี่มา เอามายืนแก้ผ้าตรงหน้าอาตมานี่มา
ไม่มีอารมณ์อะ
ถ้าไม่เลียแล้วไม่ต้องเรียกว่าพระมา
จาน
พอจะปาแซ่เอี่ยมเชียว ไอ้ชิบหายพูดแล้วเปรี้ยวปาก ไป ไปส่องสารยากันไว้
เดี๋ยว
มามา
จะเป่าไหมเนี่ยอาจารย์
แม่มนต์นี่ว่าจะไม่หยาบแล้วเนี่ย เอาเอา
โอ้ยเหี้ยกระยาบทุกมวน
เออ
ต้องทำยังไงอาจารย์
เอานั่งนั่งนะลูกนั่งกันเลยอืม
โอ้ย เป๊ะเลยอาจารย์
อะไรลูก
<laughs> ทางนู้นน่ะ
แม่ นั่งดูกันเพลินเชียวนะลูกเอ้ย เออ ข้างในมีใครอยู่ไหม
พ่อออกไปเช่าบ้านอยู่ไหมหรอ
ลูกเอ้ย
อะไรอาจารย์
เก่ามากเลยลูก
กางเกงในเหรอ
ไอ้ข้างๆเนี่ยมันเป็นปานหรือยังไงลูก มันเหมือนกับสวนพริกไทยอะเนาะ
พูดให้อายทั้งนั้นอาจารย์
เอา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  เอ้ยขอบใจ
เป่าสิคะ
อ๋อ
อาจารย์
แปดเดือนแล้วลูก
แปดค่ะ
ลกเนาะ
อะไรยังไม่ได้คลอดมีรกเด็กออกมาแล้วเหรอ
มีงูอยู่ไหมลูก เยเสเมกเสสมาลกะโตย อามากะเสขอดง่ายเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ ขอย้อนใหม่อีกสักเที่ยวนี้
มันเป็นภาษาวันเวลูกเอ้ย พูดพูดแล้วก็ต้องพูดไปเลยห้ามพูดย้อนกลับเดี๋ยวโดนใบสั่งลูก้
ไม่ โอ้ โอ
โยโสเมกิสิกามากาเต
เมื่อกี้เยเซ
ไอ้เฮียนี่เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
เอาไอ้สัตว์ด่าทำไมเนาะ หนูอย่างเงี้ยค่ะมือไวตีนไว
ดี
ผัวถึงไม่อยู่ด้วย
ดีนะว่าเป็นอาจารย์นี่ถ้าเป็นพระไม่ได้เหรอลูก
ไม่ได้สิ
เออแหมสาระ โยโสไม่กสีเมกลกเตสมาลกเต สัมมาสัมไปสัมเข้าวางขาลูกออกมาแปดแหลด